สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูซี่โครงหมูต้มแซ่บค่ะ มีความแซ่บเวอร์มากๆ มีความจัดจ้านในย่านนี้สุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ และถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าทำกันยังไงอร่อยยังไงแซ่บยังไงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ เครื่องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใบมะกรูดค่ะ ต่อไปก็คือข่าค่ะที่เราได้หั่นซอยๆหั่นแว่นไว้เรียบร้อย ต่อไปก็คือหอมแดงทุบ แล้วก็เป็นมะขามเปียกค่ะ ใส่เล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็ตามด้วยตะไคร้หั่นท่อนแล้วค่ะ และเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปเลยค่ะก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซี่โครงหมูซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หนึ่งแพ็ค ได้มาทั้งหมดเท่านี้ก็นำไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมหม้อใส่น้ำลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นก็ใส่ซี่โครงหมูลงไป และเราก็ไปตั้งที่แก๊สเลยค่ะ ไฟที่ใช้ก็คือใช้เป็นไฟกลางค่ะ โรยเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ปิดฝาต้มไว้ค่ะ ตัดมาที่น้ำเดือดจัดๆค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าข้างๆนะคะ จะมีฟอง ฟองก็เกิดจากไขมัน เกิดจากเลือดที่ออกมาจากซี่โครงนะคะ ตรงนี้เราก็จะช้อนออกให้หมดค่ะ เพื่อน้ำต้มแซ่บของเรานะคะ จะมีความอร่อย แล้วก็จะมีความใสไม่ขุ่นค่ะ เมื่อเราช้อนฟองออกครบหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาค่ะ ตั้งทิ้งไว้ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ใช้เป็นไฟอ่อนที่สุดค่ะ เปิดฝาขึ้นมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นค่ะ เครื่องต้มยำทั้งหมดที่เราได้บอกไว้ในตอนแรกใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะต้มต่อไปอีก สิบ นาที ต้มต่อไปอีก สิบ นาที เพื่อที่จะให้เครื่องต้มยำนะคะ ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ค่ะ ก่อนที่จะปิดแก๊สนะคะ เราขอใส่เป็นน้ำตาลทรายประมาณสัก หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนสักเล็กน้อยให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดแก๊ส พอปิดแก๊สแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสชาติกันค่ะ ก็ซี่โครงหมู หนึ่ง แพ็ค แล้วที่เราได้ต้มมานะคะ ก็พอดีเลยค่ะกับ หนึ่ง ถ้วยเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันค่ะ เราก็ตักเป็นน้ำต้มแซ่บออกมานะคะ ใส่ที่ถ้วยเล็กน้อย ต่อไปเราก็ใส่เป็นข้าวคั่วลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ ก็สองช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่ลงได้อีกค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวบีบสดๆลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนในการปรุงรสชาตินะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปนะ ก็เอารสชาติความแซ่บของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะแซ่บมากแซ่บน้อย ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าเขาสักเล็กน้อยค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นค่ะก็ตักซี่โครงหมูลงไปก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ตักตะไคร้ แล้วก็ไม่ตักเป็นใบมะกรูดออกมานะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีการโรยเป็นผักชีฝรั่งลงไปด้วย หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ ตรงนี้ขาดไม่ได้เลย กับต้มแซ่บนะคะ เมนูต้มแซ่บ แต่ถ้าใครจะเพิ่มเป็นใบโหระพาอีกก็ได้นะคะ ก็เข้า จากนั้นค่ะ น้ำต้มแซ่บค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆจะต้องชิมแล้วค่ะ ถ้าขาดอะไรก็ใส่อย่างนั้น ขาดเปรี้ยวขาดเค็มนะคะ หรือว่าขาดเผ็ดค่ะ ชิมแล้วก็ปรุงต่อเอาในรสชาติที่ตัวเองชอบ เมื่อได้แล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งทอดค่ะ แล้วนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูซี่โครงหมูต้มแซ่บค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ